ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาส่งงานเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาส่งงานเช่นเคยเนาะมาส่งกระบะนางผู้ครับที่อำเภอหนองกรุงศรีเนาะครับ บ้านหนองบัว อันนี้เราก็มาส่งงานตัว พิเศษเนาะพี่น้อง เป็นหน้าโฉมหน้าใหม่เนาะพี่น้อง สิประมาณนี้ เหล็กก็คือเก่าครับล่างสาม ตัวนี้พอเพิ่นสั่งพิเศษเพิ่นว่าเอาหม้องนั่งตัวนี้ห้าสิบ หม้องปีกมันนี่ห้าสิบคูณสี่สิบว่าซั่นเพิ่นว่ามันจั่งสินั่งเต็มดากแหน่ว่าซั่น ก็ คือรางสามครับทางหน้าเป็นรางสามบ่ทันเอาลงจากรถเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอเจ้าของเพิ่นมาก่อน ตัวนี้ก็เป็นเสารางสามครับ ซับคอให้ก็เป็นรางสามเนาะพี่น้อง เหล็กกะเหล็กหูสิบสองมิล ครับ ก็สิเป็นงานประมาณนี้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วก็รอส่งงานอยู่ จักหน่อยก็สิเอาลง ท่าเจ้าของเพิ่นอยู่เนาะ นี่ล่ะครับก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับสอบถามเบิ่งช่างนพก็ผลิตอยู่คือเก่า ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ